สวัสดีครับ มาพบพ้อกับลุงรงค์อีกแล้วนะครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ลุงสิพามาเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกอิหยังก็คือ มาหา เลื่อย กิ่งผุกิ่งแห้งนะครับ ของต้นทุเรียน คือทุเรียน มันก็ต้องมี ผุมี มีหนอนเจาะมีแมงเจาะบ้างนะครับ คืออย่างกิ่งนี่ ตายแล้ว มันก็กิ่งแห้งเนาะ เลยทิ่ม เลยครึ่ง อ้าว หักจำไปเลยนี่มา เห็นบ่ แมงเจาะ เรามาลุ้นกันว่า มื้อนี้ ลุงรงค์สิรอดหรือสิร่วง มันมีกิ่งหนึ่งอีกครับอยู่ข้างเทิงหุ่น เดี๋ยวเบิ่งแล้ว กิ่งมันอยู่ชิดติดอันนี้เนาะมันมีอยู่ กิ่งเดียว เราบ่ต้องใส่เลื่อยเลื่อยด้ามขึ้นไปดอก เอาเลื่อยด้ามไว้นี่ล่ะ ขึ้นไปเทิงๆเรามีเลื่อยมืออยู่แล้ว ครับ มาลุ้นกัน ว่าสิรอดหรือสิร่วง ทุเรียน ต้นนี้เป็นพันธุ์ พวงมณีนะครับเด้อ พวงมณี โอ้กิ่งแห้งอยู่เทิงๆขึ้นไปจังไดล่ะบัดนี้ เบิ่งเสือกเด้อครับเด้อเสือก สีเก่าสีใหม่เราต้องเบิ่ง ก่อนที่เราจะอาศัยเชือกนะ ไต่เชือกเหยียบเชือกขึ้นไปเลย อึจึบ ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเราอาศัยเส้นนี้ขึ้นไปดีกว่ามั้ง ถึงแล้ว ต้นนี้ก็บ่สูงปานใดดอกครับ เบิ่งเสาไฟฟ้าแรงสูงโลด <laughs> ต้นทุเรียนต้นนี้สูงกว่า เสาไฟฟ้าแรงสูงอีกเนาะ อาวุธที่ใช้นี่คือเลื่อยมือ กิ่งนี่เน่าหมดเลยเนาะอาจจะผุแล้วล่ะ อาจสิ วิธีการเลื่อยเลื่อยคือเลื่อย ใส่ท้องกิ่งก่อน อืมมันแห้งมันตายหมดแล้วล่ะ เพอๆเหยียบเอาก็ได้ละอัน น่าสิหักแล้วนะ ลองงัดเบิ่ง หักอีหลี ขาเอาลง ถิ่มลงช่องว่างนะครับ ฮึบ เรียบร้อย ถ้าเฮาตกไปนี่ก็สิเป็นสภาพขึ้นจัง งานทุเรียนงานนั่นนะครับ ฉะนั้นเฮา ก็อย่าโดดลงไป เสร็จภารกิจแล้วต้นนี้ บ่ได้เอาขอขึ้นมาแต่ง มันก็ยังบ่พอพอแต่งหรอกครับลูกมันยังน้อยอยู่ ต้องให้ ลูกทุเรียนมัน หมาก ชัดกว่านี้จักหน่อยครับบางที่มันอาจสิร่วงนะ ไป แล้วแล้วลง สู่พื้นดิน โดยความ ระมัดระวัง จึ๊บ ถึงพื้นแล้วแสดงว่ารอด ขอบคุณ ผู้ติดตามชมนะครับเด้อ ลุงรงค์สิมีคลิปใหม่ให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ